ก็อยากจะเรียน กีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเก้า สงขลานักเรียนเก่ง วันนี้ในพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่นะครับ วัน โยธวาทิตจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับ เริ่มต้นด้วยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนตรนำโดยหัวหน้าคณะนักกีฬาอาจารย์วิสุทธิ์พฤทธปัญจเกิดนำโดย
วินคำค่ะ ก็ขอต้อนพะเยานะคะ ท่านดรธีรศักดิ์สารรัตน์ค่ะ
เต็มไปด้วยรอยยิ้มเลยดังหน่อยให้กับสองมหาลัยต่อไปนี้นะครับนะครับและที่เห็นนะครับก็คือตัวแทนนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์รัตนารักการเสียครับ
อยากมาที่นะคะขบวนที่กำลังขบวนนักกีฬาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะนำโดย
ลำดับต่อไปนะครับพบกับขบวนโยธวาทิตไปนะครับ
ขอต้อนรับขบวนนักกีฬา เห็นนะคะก็จะมีผู้ถือป้ายนะคะ
พัฒนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี มหาวิทยาลัยราชภัฏเลอเซนต์เทเรซา สปิริตที่เราอบายมุขปลอดบุหรี่รู้แพ้รู้ชนะ
ภวาทิตของโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา บรรเลงเพลง ใหญ่ให้ทุกสถาบันเกาะเกี่ยว และตามด้วยป้ายชนิดกีฬาที่จัดการแข่งขัน ทั้งหมด ยี่สิบแปด ชนิด มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเก้า ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ในฐานะคณะกรรมการ
แข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย
ประวัติการทำงาน